สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ สวัสดีวันแม่นะครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคมปี 2566 วันแม่แห่งชาตินะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์มารีวิวเจ้าคันนี้เลยสีเทานกพิราบนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo 4 ประตูหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ สีเดิมเกือบทั้งคันนะครับ มีการเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูแบบชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์เดี๋ยวเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างว่าช่วงล่างสวยแค่ไหนนะครับ คันนี้นะครับยังเก็บงานไม่เสร็จ 100% เต็มเหลืออีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ตาม อะไรต่างๆนะครับ ตามจุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ ให้ลูกค้าแน่นอนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ คันนี้นะ สีเทานกพิราบคันนี้สวยๆเลย โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์เลยได้เลยนะครับ จดเบอร์โทรไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวน้องก็เช็ดผ้าเบอร์โทรนะครับ 098-598-4026 นะครับ 098-598-4026 นะครับ สีเทานกพิราบคันนี้นะครับ สีประตูสวยๆ จะเป็นของท่านทันทีนะครับ คันนี้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมราคาไม่แรงอย่างที่คิดนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวฟังราคาท้ายคลิปกันเลย มาชมรายละเอียดรถกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าจะรีวิวแค่ลงขายนะครับ รีวิวไปส่งมอบให้ถึงบ้านลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้านะครับไม่สามารถมาดูรถได้ แต่ผมการันตีให้ได้เลยว่า ถ้ารถสวยจริงคือสวยจริงนะครับ ตามที่รีวิวเลยนะครับ ไม่ต้องปกปิดข้อมูลลูกค้านะครับ บอกว่าหน้าเดิมคือหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับน็อตฝาไม่ขยับคือไม่ขยับแน่นอนทำสีมาตรงไหนเราก็บอกให้ลูกค้าได้ชัดเจนทุกอย่างนะครับคันนี้ติดฟิล์มใหม่ปลอดเรียบร้อยสวยงามมากนะครับยางแม็กขอบ 20 นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับมาเริ่มต้นกันที่ ตัวด้านหน้ากันเลยนะครับ เป็นนะครับวันนี้นะครับ Toyota Vigo 2.5 4 ประตู VN Turbo เป็นตัว E นะครับ เป็นตัว E 2.5 VN Turbo นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง VN 144 แรงม้านะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน มาชมรถกันเลยครับ ตัวกันชนด้านหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ คันนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ กระจังไฟตาเดิมแท้แน่นอนครับ กระจังหน้าโครเนียมนะครับ ตัวเดิมแท้แน่นอนนะครับ ฝากระโปรงสีเดิมโรงงานน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีรอยลักยิ้มนิดหน่อยตรงนี้นะครับ นอกนั้นไม่มีนะครับ ไม่มีรอยขูดรอยด่างรอยดำนะครับ ตัวได้เลยนะครับคันนี้ กระจกด้านหน้านะครับ เคยเปลี่ยนมานะครับ เปลี่ยนมาแล้วนะครับ ไม่มีโตโยต้าหลังคาไม่เป็นสนิมไม่ผุไม่พังแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ แก้มนะครับ แก้มด้านขวานะครับ ด้านขวาท้ายนะครับ บางๆนะครับร่องรอยขูดขีดไม่มีนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ กระจกเป็นโครเมียมนะครับ จะมีรูตัวนี้ มันเป็น แต่ก่อนลูกค้าจะใส่ฝาครอบมีไฟมานะครับ เจ้าของเดิมผมถอดออกแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะหาตัวนี้มาปิดให้นะครับอันนี้นะครับ กระจกโครเมียมนะครับ ปรับพับได้นะครับ ด้านข้างนะครับ Hilux D4D นะครับ ด้านข้างไม่มีบันไดข้างเดิมโรงงานแท้นะครับ ไม่มีร่องรอยนะครับ เห็นไหมสวยงามมากนะครับ ไม่มีรอยบุบด้วย ประตูด้านข้างสวยงามสีเดิมๆนะครับ ทางนี้นะ ตัวด้านท้ายนะครับ สีเดิมๆเนียนๆนะครับ ตัวนี้นี่สวยๆเลยนะครับ บอกได้คำเดียวว่าการันตีได้ ตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ เบาะด้านในเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะครับ ตัวนี้ฝาด้านข้างเป็นหนังนะครับ ตัวนี้แผ่นนะครับ ตัวเดิมของโรงงานนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยด่างรอยดำนะครับ มีจอพร้อมเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญชั้นวางแก้วนะครับ ตัวนี้มีสมุด bookmark นะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนตามผมรายงานเลยนะครับ ซอกตะเข็บเดิมแท้นะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ตัวนี้นะครับต้องดูตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ ของแท้นะครับน็อตฝั่งทางด้านนี้ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ ด้านข้างนะครับ ชายคาด้านข้างนะครับ เม็ดอาร์คสวยชัดสวยงามนะครับ เบาะคู่หน้านะครับ ตัวนี้มีร่องรอยบ้างนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ไม่เปื้อนเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย ตัวนี้คอนโซลก็ไม่หักไม่แตกนะครับพวงมาลัยหลังคาถือว่าสวยโอเคนะครับ ตัวนี้ เบาะฝั่งทางด้านนู้นมีรอยแตกงานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บงานให้เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่ตัวนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเราทำให้ลูกค้าได้อยู่แล้วทำให้ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านเบาะแคปกันต่อเลยนะครับ เบาะแคปนะครับ ไม่มีรอยขาดรอยยุ่ยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ เบาะขับนั่งดีนะครับ พื้นพรมสะอาดนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ด้านข้างไม่มีรอยเจาะลำโพงอะไรต่างๆนะครับ ทุกอย่างบ้านข้างประตูด้านข้างเดิมแท้นะครับ ตัวนี้นะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ขอบ10 20นะครับคันนี้สวยๆคัดซีสวยด้วยนะครับ ด้านข้างฟังเสียง เนี่ยบางๆนะครับ ถือว่ามีการเก็บสีมาบ้างแต่หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ส่วนการเรื่องกันชนท้ายยังไม่มีนะครับ ลูกค้าอยากจะให้ใส่ให้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเอากันชนท้ายมาใส่ให้นะครับ จะได้ดูสวยงามขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องกันชนท้ายเราใส่ให้แน่นอนนะครับ ในราคาที่ลูกค้าต่อรองกันมาเท่านั้นเองนะครับ พื้นนะครับ พื้นกระบะด้านท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจริงแท้แน่นอนนะครับ ด้านเข็บตะข้างนะครับตะเข็บรอยข้างเดิมแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำมาแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นสนิมนะครับ เป็นพื้นเดิม แล้วก็พื้นใต้แม็กไลเนอร์นะครับถือว่าสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ ไม่มีการเจาะไม่มีการทำอะไรหลังคา ทั้งหมดเลยนะครับ เดิมๆนะครับ รอยเม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆ เดิมหมดแม็กไลเนอร์ไม่มีการล่องรอยขูดขีดบรรทุกหนักแน่นอนนะครับ ตัวนี้ นี่ปิดฝาท้ายง่ายนะครับ ปิดฝาท้ายนิ่มๆง่าย ๆ นะครับ ไฟท้ายเป็นของโตโยต้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้มีร่องรอยการทำสีมาบ้างนะครับ ตัวนี้เห็นไหมนะครับ แต่ไม่น่าเกลียดนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดแน่นอนคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มาดูนะครับ หมายเลขคัสซีจะอยู่ตรงนี้คัสซีสวยงามมากดูนะครับคัสซีสวยจริง เดี๋ยวเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านฝั่งทางด้านนี้เนี่ยเป็นรอยสางนิดนึงเนี่ยทำเสีมา ตัวนี้สีเดิมนะครับ ตรงด้านประตูก็ถามว่าเคยทำสีมาไหมเคยทำมาบ้างนะครับ ก็ตามที่ลูกค้าเห็นนะครับ นี่นะครับ เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ นี่นะครับ ประตูด้านข้างนี้เคยทำสีมาบ้างนะครับ ก็นิดหน่อยนะครับ แต่เป็นประตูเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้ด้านในทุกอย่างนะครับ นี่แล้วก็ชายคาด้านนี้นะครับ จะเป็นสีเดิมของเดิมโรงงานเลยเนียนสวยด้วยนะครับแต่เข็บด้านข้างนะครับ เดิมแท้เห็นไหมนะครับ นี่นะฮะอันนี้รถปี 2010 นะครับ นานแล้วแต่สภาพรถยังถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับลูกค้า 4 ประตูที่อยากได้รถวีโก้4 ประตูนะครับ สะดวกสบายแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่ากระจกสามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ safety lock ใช้ได้งานได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ปุ่มกระจกนะครับ กดปั๊บ นะครับ พับเข้าทันทีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พับออกนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 153,000 กิโลนะครับ สายพาน timing ขึ้นพอดี เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนให้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยสายพาน timing ขึ้นพอดีนะครับ ผมก็จะไปเปลี่ยน เพราะมันถึง150,000ปุ๊บตัวนี้จะขึ้นทันทีนะครับ จะขึ้นทันทีเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้วค่อยลบไฟได้ มันจะขึ้น150,000 300,000นะครับ ถ้าเป็นรถที่ว่าสภาพอยู่ในที่เดิมๆนะครับ ก็ต้องอยู่ในระดับนี้นะครับ150,000ต้องเปลี่ยน ผมก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าทันทีนะครับ อันนี้เปลี่ยนให้แน่นอนนะครับสำหรับสายพาน timing น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย เช็คให้เรียบร้อยล้อแม็กสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ คราวนี้ผมจะพาชมห้องเครื่องนะครับโอเคครับ เมื่อกี้นะครับมีสายเข้ามานะครับขอบอ้อคือน้องนะครับที่จัดไฟแนนซ์ราคา 245,000 บาทคันนั้นครับอนุมัติแล้วนะครับ ก็มีสายโทรศัพท์แจ้งเข้ามาข่าวดีตั้งแต่เช้าเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์กับเรานะครับ ก็ของกรุงศรีนะครับ จัดไฟแนนซ์แค่ 1 วันนะครับ อนุมัติผ่านเลยนะครับ ก็มีข้อความส่งไปให้นะครับ ก็เราก็โทรลูกค้าก็โทรหาเรานะครับ ว่าพี่อนุมัติจริงไหมนะครับ ก็อนุมัติจริงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือรอแค่ไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ มาชมคันนี้กันต่อเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ในขายน็อตฝานะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนตามผมรายงานเลยเห็นไหมครับ หน้าเดิมๆท้ายเดิมๆห้องเครื่องครับดูนะครับ ห้องเครื่องดู เนี่ย น้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเลยเห็นไหมครับใสปิ๊งเลยนะครับ ห้องเครื่องดูน้ำมันเบรกใสปิ๊งเลยนะครับ ABS นะครับรอย mark ต่างๆ สายไฟ เนียนเรียบ เดิมนะครับไม่มีการแกะมาเลยนะครับแล้วก็น็อตแก้มนะครับดูนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนไม่มีรอยขันเลยนะครับคานหน้านะครับอาอยู่ครบเด่นชัดนะครับคานซับคานหน้าเดิมแท้แน่นอนน้ำยาหล่อเย็นกระปุกเดิมโตโยต้าแท้นะครับของเดิมแท้เลยนะครับของเดิมมาแต่โรงงานเลยนะครับคอมแอร์เดิมโรงงานนะครับรอย mark รอยแต้มสีทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับเห็นไหม ถือว่าสภาพเครื่องโอเคเลยนะครับแล้วที่สำคัญซับคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่มีร่องรอยชนมาแน่นอนนะครับ น้ำมัน power เดี๋ยวเราเปลี่ยนไล่ระบบให้นะครับตัวนี้เริ่มดำแล้วนะครับตั้งแต่สงสัยว่าลูกค้าซื้อรถมาก็คงยังไม่ได้เปลี่ยนดูข้างนอกมันเริ่มสีดำนะครับแต่ข้างในมันยังแดงอยู่เห็นไหมนะครับก็ถือว่ายังใช้ได้แต่ที่จริงอ่ะผมก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผมก็เปลี่ยนให้นะครับวันนี้นะครับดูนะครับเครื่องใส่แห้งดีมากนะครับทุกอย่างนะครับร่องรอยน็อตไม่ขยับตามผมรายงานเลยเห็นไหมครับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีการขยับแผ่นเพจเดิมแท้ปี 2010 LR อยู่ครบไฟตาเหลือมากนะครับดูนะครับซื้อรถ Toyota Vigo หลายคนไปซื้อนะครับไม่ดูตรงนี้นะครับเห็นนะกระปุกน้ำตัวเนี้ยเขาเปลี่ยนมา แบบว่ากระปุกเดิมๆดำมากเนี่ยลูกค้าอันนั้นก็คือรถก็ถามว่าใช้งานหนักมามากนะนะครับเราก็ต้องดูซื้อรถเนี่ยมันก็ต้องน้ำยาแดงใสๆแบบนี้นะครับต้องแบบนี้เลยแล้วก็ต้องเป็นกระปุกเดิมไม่ใช่ว่ากระปุก ไปซื้อเอาของใหม่สีขาวๆมาใหม่เกินก็ไม่ใช่นะครับก็ต้องเป็นแบบนี้เดิมๆของโรงงานอันเนี้ยแน่นอนรับประกันการันตีได้ว่ารถไม่ได้ใช้งานหนักมากมายอะไรนะครับก็คนรักษาดูแลรถดีด้วยเจ้าของเดิมก็คือเปลี่ยนถ่ายก็อยู่แบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้ถ้าลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับเดี๋ยวผมจะพาเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะครับช่วงล่างกันคันนี้เลย เรามาชมช่วงล่างกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ Toyota Vigo 2.5 VN Turbo ปี 2010 หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน 100% นะครับถึงจะมีการเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นแต่การันตีได้รถสวยแท้แน่นอนนะครับ คันนี้นะครับลูกค้านะครับสนใจอยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้เข้ามาที่ ห้าง ที่มหาสารคามนะครับถนนมหาสารคามไปอำเภอโกสุมพิสัยอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับแถวแถวโรงงานน้ำตาลวังขนายนะครับถ้ามาไม่ถูกเข้าไปใน Google Map นะครับพิมพ์คำว่าธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 ตรงปักหมุดตรงนี้เลยนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ยืนต้อนรับอยู่ท่านอยู่หน้าร้านได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะ ลูกค้าสนใจก็รีบเข้ามาชมกันเลยนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับโอนมัดจำก่อนได้ก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปชมช่วงล่างกันดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับไปชมช่วงล่างกันครับ ก็มาชมช่วงล่างกันเลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ มีช่องนี้ช่องเดียวนะครับ รีวิวลงขายแล้วให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างด้วยเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาชมช่วงล่างกันเลย คันนี้ย้ำยังไม่มีการพ่นกันสนิม ยังไม่มีการพ่นคัสซีให้ลูกค้าดูกันแบบสดๆก่อน ถามว่าผมทำให้ไหมเดี๋ยวผมพ่นให้สีดำกันสนิมมีให้แน่นอน แต่เราจะให้ลูกค้าได้ดูแบบสภาพเดิมๆของเดิมก่อนนะครับ นี่นะครับมาดูคานหน้านะครับ ตัวคานหน้าซับคานหน้าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ใต้ท้องสีเดิมโรงงานนะครับ มีรอยสะเก็ดก้อนหินตามธรรมชาติเดิมๆแท้แน่นอนนะครับคันนี้ดูนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ คือสีมันหลุดล่อนออกไปเพราะโดนสะเก็ดใต้ก้อนหิน เพราะว่ารถคันนี้เป็นสีเดิมนะครับ ดูนะครับเบ้า อะไรนะ เบ้าลูกปืนครับ <laughs> หรือว่าฝาครอบปิดลูกปืนนะครับ เดิมๆแท้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยรอยทุกอย่างนะครับคานงปีกนกไม่เป็นสนิมไม่มีผุนะครับ หลายคนไปซื้อรถนะครับ มือสองตัวนี้ผุนะครับผุพังแบบว่าสนิมกัดกร่อนมาเยอะแยะมีมากมาย แต่คันนี้ไม่ใช่นะครับ ให้ดูแบบเต็มๆเลย เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ พื้นใต้ท้องไม่มีผุไม่มีหล่อนด้วยนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ดูนะครับดูเต็มๆเลยเนี่ย พื้นไม่มีผุด้วยจริง ๆ ด้วยนะครับ แท่นกลมแท่นเกียร์นะครับ เครื่องแห้งดีสนิทมากนะครับ หัวน็อตเดิมๆรอยมาร์กยังใสๆปิ๊งๆเลยนะครับ เห็นไหมทุกอย่างเดิมๆใสๆท่อไอเสียเปลี่ยนเฉพาะท่อไอเสียออกมา เป็นท่อลงหน้าเพลาเดี๋ยวเราไปใส่ท่อพักให้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมทำให้เป็นท่อพักเหมือนเดิมนะครับ ออกปลายท่นเพราะว่าท่อนี้ยังไงคุณก็ต่อภาษีไม่ได้ เพราะว่า มันต้องไปตรวจสภาพมันท่อเสียงดังก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ เอาเป็นเหมือนเดิม หรือว่าลูกค้าชอบท่อแบบนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมก็ทำให้ได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนนะครับดูใต้นะครับดูนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมอะไรต่างๆเลยนะครับ ดูเดิมๆของเดิมแท้นะครับ ตัวนี้เครื่องดีคัสซีสวยเห็นไหมชายตะเข็บเดิมแท้นะครับร่องรอยนะครับดูนะครับ ไม่มีการพ่นกันสนิมอะไรต่างๆ เดิมแท้แน่นอนนะครับ แผ่นใต้ท้องใต้เบาะทุกอย่างนะครับ กากบาทลูกหมากนะครับ รอยมงรอยมาร์กต่างๆ แต้มสีโรงงานยังอยู่ครบ สำหรับคันนี้บอกได้คำเดียวว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับ ของเดิมส่วนคัสซีไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมพ่นกันสนิมให้แบบเอาแบบฉ่ำสวยเลยนะครับ ช่วงลงช่วงเพลานะครับ ดูนะครับ ดูใต้ท้องเห็นไหม สวยงามจริงนะครับ สวยจริงครับคันนี้สวยจริงการันตีได้นะครับ แล้วก็เฟืองทงเฟืองท้ายต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเก็บงานพ่นให้นะครับ ด้านตรงด้านท้ายดูนะครับ ใต้ท้องนะครับ ไม่มีผุแน่นอนนะครับ เห็นไหมไม่มีร่องรอยการชนท้ายแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ เดิมเดิมแท้ ของเดิมของแท้แน่นอนนะครับ ไม่มีร่องรอยการชน แล้วก็ที่สำคัญจะไม่มีการพ่นสนิมการสนิมทับไว้นะครับ จะให้ดูแบบเดิมๆเลย ถ้าผมซื้อรถมาเดิมๆแบบนี้ ผมก็ให้ดูแบบเดิมๆแบบนี้ให้ลูกค้าได้ดู ระบบปั๊มเบรกอะไรเดิมโรงงานแท้นะครับ สายเดิมโรงงานโช้คเดิมโรงงานนะครับ รอย mark ต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้ Vigo 2.5 VN Turbo 4 ประตูสีเทานกพิราบปี 2010 นะครับ ราคาเท่าไหร่มาฟังกันเลยนะครับ เดี๋ยวเอาขออนุญาตลงท้ายคลิปเลยนะครับ มาดูนะครับ ปีกนกนะครับเห็นไหมนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ย ของเดิมแท้โรงงาน อย่าดูฝั่งเดียวต้องดูสองฝั่งด้วยนะครับสองฝั่งนะครับเห็นไหมนะครับ อันนี้สวยงามจริงแท้แน่นอน 100% นะครับล้อมงล้อแม็กสวยด้วยนะครับ ปัดเงา ล้อขอบ 20 ด้วยนะครับ ยางสวยด้วยนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ สำหรับนะใจอยากฟังราคากันแล้วสิครับ เดี๋ยวไปชมฟังราคากันเลย เดี๋ยวนิพนธ์ออโต้คาร์เอาลงลิฟต์จากชั้นลิฟต์ก่อนนะครับ มาดูร่องรอยตะเข็บก่อนของแถมนะครับ เดิมๆแท้เห็นไหมครับอ่ะ เอาไปฟังราคากันดีกว่าครับนะครับ เอาลงจากลิฟต์มาแล้วนะครับ ก่อนจะฟังราคาฟังเสียงรถก่อนนะครับ รถเนี่ยไม่ดันไม่ไอแน่นอน 100% นะครับนี่เห็นไหมครับ ไม่ดันไม่ไอแน่นอน 100% แล้วก็ถามว่าท่อไอเสียลูกค้าว่าเสียงดังไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็น ก็ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ รับประกันได้เครื่องไม่ดันไม่ไอแน่นอน ส่วนท่อไอเสียเราสามารถจะเอาสภาพนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ คือลูกค้าจะเอาท่อแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้เป็นท่อเดิมก็ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับมาฟังราคากันเลยนะครับ เป็น Toyota Vigo 4 ประตู 2.5 ตัว E VN Turbo นะครับ ปี 2010 ราคานะครับ 335,000 บาทนะครับ 335,000 บาท เล่มพร้อมโอน บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทย ดาวเริ่มต้นที่ 35,000 บาทนะครับ คันนี้ราคา 335,000 บาท เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย เริ่มต้นดาวที่ 35,000 บาทสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตต้องดาวอยู่ที่ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์จัดนะครับ แต่ถ้าลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนเอาไปเลยได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เคยประวัติเคยผ่อนดีนะครับ ผ่อนบ้านนะครับ ตรงทุกงวดตรงตลอด ผ่อนรถหมดเป็น1คัน2คัน อันนั้นอยู่ในกลุ่มประเภทเครดิตดี ผ่อนธกส.
จ่ายตรงทุกงวด ไม่มีผิดพิ้วแม้แต่วันเดียว ตัวนี้เป็นลูกค้าเครดิตดี สามารถออกรถฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ได้เงินกลับบ้านได้ด้วยนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 0985984026 นะครับ 0985984026 นะครับ คันนี้ราคา 335,000 บาท เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ หรือว่าลูกค้าอยู่ในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคาม101นะครับ ขอนแก่นนะครับ อยากให้ผมเอาขับรถขึ้นไปให้ดูแล้วจัดไฟแนนซ์ได้ไหม ได้ถ้าลูกค้าโอนมัดจำมา เดี๋ยวผมขับไปส่งให้ดูให้ได้เลยนะครับ การันตีได้คันนี้เครื่องดีแท้แน่นอน 335,000 บาทนะครับ 335,000 บาท เล่มพร้อมโอน บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยสำหรับคันนี้การันตีได้สวยจริงแท้แน่นอนนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ 0985984026 นะครับ โทรเข้ามาเลย สอบถามค่างวดได้เลยนะครับ 335,000 บาทนะครับ ราคานี้นะครับ 335,000 บาท เล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดส่งให้ฟรีนะครับ จัดไฟแนนซ์ ให้ฟรีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็หยิบโทรศัพท์แล้วก็โทรเข้ามาหาได้เลย 0985984026 หรือจะมาดูรถที่จังหวัดมหาสารคามก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ID Line นะครับ ให้เพิ่มเพื่อนทางด้านเป็น ID นะครับ 0985984026 นะครับ เป็น ID นะครับ 0985984026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีต้อนรับเสมอครับสำฝากไว้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ Vigo 2.5 VN Turbo ปี 2010 นะครับ 4 ประตูสวยๆ คันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ